เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับ พี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ ท่านก็กำลังปลูกพืชอยู่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผักนะครับ แต่ปัญหาที่เจอในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือการที่ต้นพืชไม่โตตามเท่าที่ควรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้าวงันใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่นะครับ ข้าวก็ไม่โต หรือว่าเวลาเรากำลังปลูกผักอยู่ในช่วงนี้นะครับ หลาย ๆ พื้นที่โดยเฉพาะเพชรบูรณ์เป็นต้นนะครับ ปลูกผักแล้วไม่แตกยอดนะครับ ใบไม่เขียว ตรงนี้นะครับมันเป็นปัญหาโรคแตกเลยของช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาหลักๆ เลยนะครับ ถ้าเป็นข้าวเนี่ยผมยกตัวอย่าง อยากให้ท่านนะครับ หาพันธุ์ที่เหมาะสมในช่วงฤดูนี้ เช่นกข31กข41นะครับ หรือว่าจะเป็นชัยนาท1ก็ได้นะครับ ส่วนผักก็เลือกปลูกผักตามฤดู เลือกผักเฉพาะฤดูหนาวมาปลูกนะครับ จะทำให้พืชเนี่ยนะครับโตตามปกติ แต่ถ้าท่านใดนะครับ แก้ปัญหาแบบนี้แล้ว หรือยังไม่เคยแก้ปัญหาแบบนี้เลย แล้วอยากทำให้ผลผลิตกลับมาเป็นเหมือนเดิมทำให้ต้นโตเร็วเหมือนเดิมวันนี้นะครับ ผมแนะนำตัว Vega น้ำหมักมูลค้างคาวนะครับ มูลค้างคาวเนี่ยนะครับ เป็นมูลสัตว์ที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของมูลสัตว์ที่เอามาใช้สำหรับพืชเลยนะครับ ซึ่งมูลค้างคาวในขวดนี้นะครับ นอกจากจะสุดยอดแล้ว เรายังสกัดด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ขวดนี้นะครับ เมื่อใช้แล้วจะทำให้ต้นนะครับ โตเร็ว แข็งแรง ใบใหญ่ใบหนา และที่สำคัญช่วยสังเคราะห์แสงได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจะทำงานได้น้อยลง เนื่องจากอะไรครับ แสงอาทิตย์มันหมดไว และเวลาขึ้นก็ขึ้นสายกว่าปกติ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมีตัวช่วยมันนั่นก็คือ Vega น้ำหมักค้างคาวขวดนี้นี่เองนะครับ ทีนี้นะครับมาเจอกันทั้งทีแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้มาแค่อธิบายสรรพคุณอย่างเดียว ผมอยากจะมาพูดถึงโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ขวดนี้นะครับ Vega น้ำหมักมูลค้างคาว 1 ลิตร สามารถผสมน้ำฉีดพ่นได้ 20 ไร่ ย้ำนะครับ 20 ไร่ ขวดนี้นะครับ ปกติเราขายที่ 650 บาท วันนี้จัดไปครับ 189 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ทั่วประเทศ เฉลี่ยแล้วไร่ไม่ถึง 10 บาทเลยนะครับ แต่ยังไม่สาแก่ใจครับ เพราะฉะนั้นวันนี้โปรเด็ดเลย ไอ้หนูขอหลังหน่อย มา
พี่ขอน้ำมามือขามา มา อันนี้หนึ่ง สอง มาเรื่อยๆหนูสาม สี่ ห้า
หกพี่ขออะมิโนไอออนสักสองซองได้ไหมหนู อ่ะก่อนจะใส่ ลงไปในลังนี้นะครับอะมิโนไอออน2ซองนี้นะครับ1ซองเนี่ยผสมน้ำได้200 ลิตรนะครับ จะช่วยในกระบวนการต่างๆของพืชทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ เอาไปอีก2ซองปกตินะครับเราขายกันอยู่ที่ซองละ350 บาท จัดไป นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ มาหนูซองเข้ามาเลย Vega น้ำหมักมูลค้างคาว 6 ขวดบวกอะมิโนไอออน 2 ซอง ทั้งหมดนี้นะครับ ปกติราคา 4,500 บาท แต่วันนี้ 999 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ทั่วประเทศ โปรโมชั่นนี้นะครับ เราจำกัดแค่ 20 ชุดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น 6 ขวดนะครับ เราใช้ได้ 120 ลิตร ตอนนี้เฉลี่ยไร่แล้วไม่ถึง 8 บาทเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจรีบพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไอ้หนูเตรียมแพ็ครอเลย ไปสวัสดีครับ